สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
ยินดีต้อนรับสู่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย นี่คือรายการธรรมะรับอรุณ เราก็มาพบกับท่านผู้ฟังอยู่เป็นประจำทุกวัน ทุกๆเช้าไม่เคยขาดเลย ใครที่ฟังธรรมะอยู่เป็นประจำท่านผู้ฟัง สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าการฟังธรรมะอยู่เป็นประจำเนี่ย จะเป็นหนึ่งในเหตุปัจจัยที่ จะเป็นการบ่มท่านผู้ฟัง บ่มใจของเราเนี่ยให้ สุกงอมออกมาเป็นผล นะเหมือนผลไม้ที่อยู่บนต้นมันสุกงอมได้ นะ เครื่องที่จะบ่ม ปัญญาของเราให้มันสุกงอมออกมาได้ นะหนึ่งในนั้น คือการฟังธรรมอยู่เป็นประจำ นะหนึ่งในแปดอย่าง นะฟังธรรมแล้วเรามีปีติมีสุขจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ ใคร่ครวญเห็นธรรมต่างๆปล่อยวางได้ นั่นแหละคือจุดที่คุณจะบรรลุธรรมได้ เพราะฉะนั้นการฟัง ธรรมะอยู่เรื่อยๆแต่ก็เป็นสิ่งดีแน่นอน โดยในการนี้ก็มีข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุโน จากวัดป่าดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี มาเป็นผู้ที่พูดคุยให้ท่านฟังฟัง ในการที่ เรามาคุยเนี่ยธรรมะนั้น นะก็แน่นอนแล้วอะไรก็ตามที่ สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราบัญญัติเอาไว้ประกาศเอาไว้ นั่นเป็นธรรมะทั้งสิ้น ในบางอย่างประกาศไว้ว่าอย่าทำ เช่นความชั่วช้าลามกการผิดศีลอย่าทำ บางอย่างประกาศเอาไว้ ว่าให้ทำให้มาก นะเช่นอริยมรรคมีองค์แปดโพชฌงค์เจ็ด นะหรืออิทธิบาทสี่พวกนี้ บางอย่างก็ประกาศเอาไว้บอกว่าอันนี้ให้ทำความเข้าใจนะก็อย่างเช่นหมวดขันธ์ห้า นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพวกนี้ให้ทำความเข้าใจ แต่บางอย่างนี่ควรทำให้แจ้งนะควรต้องไปให้ถึงให้ได้ไม่เคยไปมาก่อนก็ไปซะ นะนั่นคือนิพพาน นะควรสิ่งที่ควรทำให้แจ้งทำให้ถึง เพราะฉะนั้นเวลาที่ประกาศไว้แล้ว นะชื่อว่าประกาศไว้ได้แล้วด้วยดีโดยสัมมาสัมพุทธเจ้า เกียรติยศ ข้อมูลอะไรต่างๆ พระพุทธเจ้าของเราได้ให้ไว้หมดละ ทีนี้ก็เหลือแต่ตัวเราเท่านั้นเอง ที่จะเอาธรรมะ ที่ได้ทรงประกาศไว้มาเป็นที่พึ่ง ที่จะเอาตัวเราเป็นที่พึ่ง คือพึ่งตนพึ่งธรรมนั่นเอง เหมือนอย่างที่พระเจ้าเราพาดำเนินมา ในการที่จะตรัสรู้ขึ้นมาเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า สักองค์หนึ่ง เอากิเลสออกจากใจให้หมด แล้วก็ไม่ได้ไปอ้อนวอนขอต่อใคร ตอนที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้โพ ก็ไม่ได้ขอต่อเทพเทวดาอินทร์พรหม ที่อยู่ที่ต้นไม้โพ หรือว่าองค์ไหนๆ แต่ว่าทำความเพียรชนิดที่เรียกว่า ไม่ถอยกลับนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ได้ทราบข้อมูลต่างๆเหล่านี้ ก็นำความรู้ที่เรา เรียนมารู้มานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ในช่วงของวันศุกร์นี้เราก็จะได้พูดถึง สิ่งที่ได้อ่านไปในวันพฤหัสนั่นเอง เป็นหน้าที่ของสมณะอย่างข้าพเจ้าที่ จะต้องทำสิ่งที่ได้ฟังนั้นให้แจ่มแจ้ง ในช่วงนี้เราอยู่ในเรื่องของอิติปิท่านฟังอิติปิอิติปิอิติปิ อิติปิเป็นภาษาบาลี แปลเป็นภาษาไทยว่า แม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ แค่นั้นเอง แม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้มันอย่างไหนอย่างไหน นะเราเริ่มกันมาตั้งแต่ เมื่อช่วงต้นปีจริงๆเราตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วด้วยแต่ที่เราพูดถึงเรื่องอิติปิ แต่ว่าพระเจ้าทำอะไรมาบ้างในที่เป็นพุทธวจนะ ที่ได้ทรงเล่าให้ฟังว่า จนถึงมาเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้และมีความเลื่อนรู้อลังการความเฉียบแหลมเฉียบคมความฉลาดหลักแหลม ความมั่นคง ซึ่งเราก็ได้ศึกษามาถึงตรงที่ชาติสุดท้ายแล้ว ในชาติสุดท้ายของ สมณะโคดม ที่เกิดเป็นเจ้าชายใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้นก็ออกบวชละ อิ่มเอิบเพียบพร้อมด้วยกามคุณทั้งห้าละ ออกบวช ออกบวชก็ทำความเพียรอย่างยิ่งยวดชนิดที่ ไม่มีใครจะเสมอเหมือนได้ และเมื่อทำดังนั้นแล้วก็พบว่ายังไม่ใช่ วิธีการที่จะทำให้ จิตหลุดพ้นได้ แล้วก็จึง นึกถึงใต้ตอนที่ ยังเป็นเด็ก แล้วก็ไปอยู่งานแรกนาขวัญ นั่งอยู่ใต้ต้นร่มไม้ว่า และแน่นอนว่านั่นอาจจะเป็นหนทางการตรัสรู้ได้ แต่พอมีความมั่นใจแล้วก็เลยทำตามวิธีการนั้น อีกอันหนึ่งที่เป็นอุปมาอุปไมยที่ เกิดขึ้นในใจของโพธิสัตว์ตอนนั้นก็คือว่า มีอุปมาสามอย่างที่เราได้คุยกันไปแล้ว เรื่องของ ไม้ที่ยังสดอยู่ นะถ้าอยู่ชุ่มอยู่ด้วยถูกเปียกน้ำอยู่เนี่ย มันจะไปจุดไฟเอาไม้สีไฟมา สีไฟมันเกิดขึ้นมันก็จะไม่ได้ อีกอันหนึ่งก็เปรียบเทียบกับ ต่อให้เป็นไม้ที่ไม่เปียกน้ำ แต่ว่าก็ยังเป็นไม้สดอยู่นะเอาไม้สีไฟมาสีเนี่ยก็ ไม่เกิดขึ้นแน่นอน และอย่างสุดท้ายก็คือว่า ถ้าเผื่อว่าไม้ไม้แห้ง แล้วก็เอาไม้สีไฟอันบนมาสีเนี่ยก็จะเกิดไฟขึ้นได้ อุปมาอุปไมยนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นะเปรียบเทียบกับ กิเลสนะเป็นที่เป็นวัตถุกามกับกิเลสกาม แต่ก็เพิ่นมีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งได้เขียนอีเมลมาถามข้าพเจ้าพอดี นะเกี่ยวกับเรื่องของกิเลสกามนะวัตถุวัตถุกามพวกนี้ นะเป็นยังไงกันแน่ ท่านผู้ฟังลอง นึกถึงไม้ขีดก็ได้สมัยนี้ไม้สีไฟนี่มันอาจจะหายากแล้วบางคนไม่เคยเห็นด้วยซ้ำลักษณะของไม้ขีดก็เหมือนกันถ้าไม้ขีดเปียกน้ำนี่จุดยังไงก็ไม่ติด นะจุดยังไงก็ไม่ติดติดยากมาก เอ่อคือไม่ติดเลยละว่างั้นเถอะนะ หรือถ้ามันไม่เปียกน้ำแต่ว่าเราเอาด้านก้นมันสีกันเนี่ย เอาไอ้ก้นของมันเนี่ย เรียกว่าที่ไม่ใช่หัวแดงๆหรือหัวดำๆเนี่ยนะ เอาเฉพาะส่วนที่เป็นไม้เฉยๆเนี่ยไปสีกับบามัน บาตรงนั้นเนี่ยสียังไงมันก็ติดยากเพราะมันไม่ได้ออกแบบมาให้มันติดได้ง่ายอย่างนั้น แต่แต่ถ้าไม้ขีดมันไม่เปียกน้ำ แล้วก็เอาด้านที่เป็นหัวแดงๆหรือหัวสีดำของมันเนี่ย ไปลูดกับบานิดเดียวฟึบขึ้นมาเนี่ยมันจะติดขึ้นทันที พระเจ้ายกตัวอย่างอุปมาอุปไมยอันนี้นะเพื่อที่จะเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับเจ้าวัตถุกาม นะการที่เรายังชุ่มเนี่ยไม้ที่ยังเปียกน้ำอยู่เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับ จิตใจที่ยังอยู่ในวัตถุกามทั้งหลาย วัตถุกามนี่มีอะไรบ้างโอ้โหท่านผู้ฟังทุกอย่างเป็นวัตถุกามได้ทั้งสิ้น นะของข้าวของที่เราใช้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย นะไม่ใช่ว่า ของดีๆเท่านั้น นะรวมถึงของทุกอย่างเลยของไม่ดีก็ตามเถอะเพราะนั้นเป็นวัตถุที่ตั้งอยู่ของกามได้ทั้งสิ้น นะวัตถุกามเนี่ยกับกามคุณเหมือนกัน นะกิเลสกามกับกามเหมือนกัน วัตถุกามหรือกามคุณเนี่ยพระเจ้าบอกว่าอันนี้เป็นของภายนอก นะอารมณ์อันน่าวิจิตรพิสดารใดๆนะที่อันนั้นเรียกว่า วัตถุกามหรือกามคุณ นะส่วนกามหรือกิเลสกามเนี่ยมันเกิดในจิต นะกามหรือกิเลสกามคืออะไรคือความกำหนัดลุ่มหลงยินดีมัวเมาเพลิดเพลินในสิ่งที่เป็นวัตถุกาม นะกำหนัดยินดีลุ่มหลงมัวเมาเพลิดเพลินในสิ่งที่เป็น กามคุณ ถามว่าแล้วกามคุณเนี่ยที่บอกว่ามันเยอะแยะมากมายไปหมดเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะบ้านหลังโตๆของที่เราชอบนะหรือว่าอะไรก็ตามที่ที่เราเคยมี ไม่ใช่แค่นั้น นะมันยังรวมถึงอดีตอนาคตด้วย นะพระพุทธเจ้าก็เคยเตือนเอาไว้ตอนนั้นพระองค์เนี่ย บวชแล้ว จิตเนี่ยก็แล่นไปตามกามคุณห้าที่เคยได้เสพมาแล้วและดับไปแล้วเพราะความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงของมัน นะกามคุณในอันเป็นอดีต จิตเนี่ยมักจะไหลไปตามกามคุณอันเป็นอดีต นะน้อยนักที่จะไหลไปตามกามคุณในปัจจุบันหรือในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กามคุณเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มันยังรวมถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วด้วย นะบางทีไม่ใช่ของดีๆด้วย นะอย่างสมมติอาหารบางประเภท นะเป็นอาหารที่เขาทำอย่างลวกๆขึ้นมา เอาง่ายๆอย่างส้มตำอย่างนี้ บางคนชอบส้มตำ คุณก็ไปกินกินเสร็จแล้วคุณก็กำหนัดลุ่มหลงมัวเมาเพลิดเพลินในส้มตำทั้งที่ไม่ได้เป็นอาหารที่ต้องทำด้วยวิธีการอะไรที่ยากมาก หรือบางที ผ้าเนื้อธรรมดา แต่ถ้าเรามีความกำหนัดในสิ่งนั้นของนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นของดีด้วย นะเราก็กำหนัดยินดีในนั้นได้เหมือนกัน แต่เพราะฉะนั้นกามคุณห้าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะของที่มันเลิศหรูอลังการของประณีตเท่านั้น นะอะไรก็ได้ นะที่มันเป็นที่ตั้งแห่งกามได้ อะไรก็ได้ที่มันเป็นที่ตั้งให้จิตของเราเข้าไปเพลิดเพลินลุ่มหลงมัวเมายินดี อยู่ในนั้น อันนั้นเป็นวัตถุกามได้ทั้งสิ้น อันนั้นเป็นกามคุณได้ทั้งสิ้น นะกามคุณกับวัตถุกามเหมือนกันนะ อันนี้คือสิ่งภายนอกนะที่ผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายห้าอย่าง นะส่วนสิ่งที่เกิดภายในที่เราต้องบังคับต้องคอยล้างมันออกไปเช็ดมันออกไปไม่ให้มีนั่นคือกาม นะกามที่อยู่ในใจนะหรือพระเจ้าใช้คำว่ากิเลสกาม กิเลสกามตรงนี้ จริงๆแล้วคำว่ากิเลสเนี่ยเป็นเครื่องเศร้าหมองอยู่ละ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมอง นะอาการที่จะทำให้ใจเศร้าหมองใจเป็นโรคเนี่ย มันก็มีอยู่สามอาการ อันดับแรกคือหิว หิวแบบไม่พอกินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ยังมีความหิวโหยยังกระหายอยู่ อันนี้คือพวกที่เป็นลักษณะของกิเลสกามหรือพวกราคะพวกนี้ อาการที่สองที่กิเลสมันจะ ทำให้ใจเราไม่สบายเนี่ยคือร้อน มันจะทำให้ใจเราร้อนใจเรารุ่มร้อนเร่าร้อน นั่นคือลักษณะของโทสะ อันที่สามคือทำให้ใจของเรานี่มืดมัว อนตการมองไม่เห็นมึนตึงอั้นตู้ นั่นคือโมหะ เพราะฉะนั้นกิเลสเนี่ยมันก็จะพลิกผันออกมาในสามลักษณะนี้ ในกิเลสกามก็จะไปอยู่ในลักษณะของราคะนั่นเองทำให้จิตหิว อย่างเราเห็นของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นของดีเลิศหรูอลังการตามที่โลกเขาสมมุติกัน นะถ้ารถก็รถคันใหญ่ๆ นะเครื่องยนต์แรงๆ บางทีอาจจะเป็นรถจักรยานธรรมดาก็ได้ นะคุณไปกำหนัดลุ่มหลงมัวเมาในนั้นอ่านั่นกามคุณ คือจักรยานทำให้เกิดกามในใจของคุณคือลุ่มหลงละ หรือถ้าเป็นอย่างของที่โลกเขาสมมุติกันว่าดี นะเช่นอาหารชนิดหนึ่งที่แหมทำมาอย่างดีเลย เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยเนี่ย เราเห็นแค่นี้ยังไม่ทันจะกินเลยนะอันนั้นเป็นวัตถุกามละ ทำให้เกิดอะไรทำให้ใจของเราเนี่ยมีความหิวในใจอยากได้ นั่นนั่นคือกิเลสกามละ ทีนี้ที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นรายการที่ว่า กามเนี่ยอย่าไปพูดเลยเอาที่เป็นปัจจุบันที่เป็นอนาคต นะเพราะตัวพระองค์เองยืนยันเอาไว้ นะว่าเวลาจิตมันจะไหลไปเนี่ยมันก็จะไหลน้อมไปสู่กามคุณทั้งห้าที่เป็นอดีตที่เราเคยสัมผัสมาแล้ว และสิ้นไปแล้วเสื่อมไปแล้วเพราะความไม่เที่ยง น้อยนักที่จะมาอยู่กับปัจจุบันหรืออนาคต เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าเอางั้นของดีๆไม่กิน นะคนสวยๆคนหล่อๆไม่มอง นะไปอยู่ที่ลำบากลำบาก แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าถ้าใจยังมีกิเลสกามอยู่ยังมีกามกลุ่มรุมอยู่ในใจใจยังหิวอยู่เนี่ย เพราะมันไหลไปตามกามคุณที่เป็นอดีต น้อยนักที่จะอยู่กับปัจจุบันและอนาคต เราต้องพิจารณาอย่างนี้ พระเจ้าจึงเตือนเอาไว้ นะว่าเราจะต้อง จัดการที่จิตของเรา ทีนี้เอาแล้วของข้างนอกเราจะพิจารณาในการใช้อย่างไรในการอยู่อย่างไร นะคือกามคุณทั้งห้าเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกถึง บุญกุศลของเราได้เหมือนกัน นะอย่างคนที่ทำบุญทำทานมามาก นะก็จะได้ของดีๆนะมีของดีๆใช้มีบ้านหลังโตๆนะแทนที่จะเป็นบ้านที่ อยู่กับดิน พื้นก็ไม่ได้ทาปูนอะไรไม่ได้เทปูนอะไรเป็นดินธรรมดานะฝาบ้านก็แค่อิฐบล็อกมาก่อก่ออย่าไปไม่ต้องไปพูดถึงติดวอลเปเปอร์เลยฉาบยังไม่ได้ฉาบเลยอย่างนี้ก็มี นะซึ่งวัตถุกามต่างๆเหล่านี้เนี่ย คือสิ่งที่ผ่านมาทางผัสสะเนี่ย คนเรามันทำบุญมาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้สิ่งที่ละเอียดประณีตเนี่ยหรือหยาบเนี่ยไม่เหมือนกัน ทีนี้พระเจ้าก็บอกไว้ว่า ถ้าบอกว่าเรา ได้บริโภคสิ่งที่ได้มาโดยธรรม นะก็ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหานี่หมายความว่า ถ้าการทำทุกขกิริยาเนี่ยนะ ก็คือบุคคลที่เขา ปฏิเสธนะความสุขที่ได้มาโดยธรรม แล้วก็ทำตัวเองให้ลำบากเปล่าๆปลีๆนะถ้าความสุขนั้นได้มาโดยธรรม นะอันนี้คือข้อที่หนึ่งที่ถูกต้องแล้วนะคือถูกต้องตามศีลละ สองในใจของเรานะเห็นโทษ นะแล้วไม่ลุ่มหลงกำหนัดมัวเมาอันนี้สามารถทำได้ คือกิเลสเนี่ยท่านผู้ฟังไม่ได้อยู่ข้างนอกอยู่ในใจของเรา กิเลสไม่ได้อยู่ข้างนอก นะของสวยๆของดีๆ ไม่ใช่กิเลส อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นกามคุณห้าเป็นวัตถุกาม วัตถุกามนั้น จะก่อให้เกิดกามคุณในใจของเราไหม ถ้าเราฝึกจิตมาดีจะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราฝึกจิตมาไม่ดีมันจะเกิดขึ้นได้ ต่อให้ไม่มีวัตถุกามนั้นก็ตาม ถ้าคุณฝึกจิตไม่ดี กิเลสกามก็กลุ่มรุมจิตได้ นะความคิดนึกต่างๆมันก็ไหลมาคิดบ้าบอคิดนั่นนี่โน่น นะต่อให้ บวชเป็นพระก็ตามเอาบวชเป็นพระมาแล้วนะมีของที่อยู่ตามมีตามได้ นะอยู่ตามมีตามได้เช่นว่าบิณฑบาตก็ได้ตามมีตามได้ อาจจะมีของอร่อยๆมาชอบกินบ้างก็ฉันไป นะผ้าก็ได้ตามมีตามได้พวกนั้นน่ะก็ยังเป็นวัตถุให้เป็นวัตถุแห่งกามได้เหมือนกัน ถ้าเรากำหนัดลุ่มหลงมัวเมาแม้ในของที่จะไม่ประณีตก็ตาม อันนั้นก็เป็นวัตถุกามได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นกิเลสกามนี่แหละที่เราต้องจัดการกับมัน แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าคนไม่ได้ฝึกจิตนะมือฟัง ไม่ได้ฝึกจิตเนี่ยมันยากแต่ถ้าตัวเองชุ่มอยู่ด้วยกามมีวัตถุกามอยู่ล้อมรอบเลยแล้วตัวเราจะมาฝึกไม่ให้ลุ่มหลงเนี่ยมันยากเหมือนกัน แต่เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงแนะนำว่าเอางั้นหลีกออกมาก่อน แต่ตัวเองอย่าให้ไปชุ่มอยู่ด้วยวัตถุกาม แล้วคอยพยายามฝึกจิตให้ละกิเลสกามในภายใน แต่แค่ว่าเราไม่ได้ชุ่มอยู่ด้วยวัตถุกามเนี่ย แล้วข้างในใจมีกิเลสกามอยู่เนี่ย แล้วจิตของเราก็ไหลไปตามกามคุณที่เป็นอดีตเนี่ยแค่นี้ก็หนักพอแรงแล้ว แม้ตัวพระองค์เองตอนเป็นโพธิสัตว์อยู่ก็ถูกเรื่องนี้จัดการเหมือนกันไปนึกถึงความสุขสมัยเป็น เจ้าชายนึกถึงอาหารอร่อยดีๆที่อยู่งามๆภรรยาลูกเมียโอ้ยนึกเยอะแยะไปหมดนะจิตก็ไหลไปในทำนองนั้น พอจิตไหลไปในทำนองนั้นแล้ว ตัวเองนั้นอยู่ ตามป่าตามเขาซอมซ่ออยู่คนเดียวกินอาหารตามมีตามได้แต่จิตยังมีกามอยู่ นะอันนี้ไม่ได้เลยเราจึงต้องฝึก แต่เพราะนั้นจะฝึกด้วยการที่ยังไงนะเอาไม้แห้งออกมาไม่เปียกน้ำ นะแล้วก็ทำไม้เนี่ยให้แห้งโดยการไปตากแดดบ้าง ทำให้มันเป็นถ่านบ้าง เช่นเดียวกัน นะถ้าเราต้องการจะฝึกจิตนะเราก็หลีกจากวัตถุกามซะก่อน หลีกออกจากวัตถุกามเนี่ยระดับไหนที่เรียกว่าหลีกออกจากวัตถุกามแล้วแต่เพราะว่าอย่างที่คุยกันนะวัตถุกามเนี่ยมันไม่ได้ว่าจำเป็นต้องเป็นของละเอียดประณีตไม่จำเป็นต้องเป็นของหรูๆงามๆแม้แต่ของธรรมดาธรรมดาไม่ได้ละเอียดอะไรมากเป็นของหยาบๆก็เป็นที่ตั้งแห่งกิเลสกามได้เหมือนกัน นะเราก็ต้องพิจารณาตรงที่ว่า ให้มันได้มาตามศีล นะให้มันได้มาตามธรรม นะสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยศีลธรรมไม่ผิดศีลนะเช่นอย่างพระสงฆ์อย่างนี้ นะถ้าเผื่อว่าจีวรที่ได้มาเอาคุณไปขอเขา ขอผ้าเนื้อประณีตมา แล้วคุณเขาไม่ได้ประวารณาไว้อ่านั่นคุณผิดศีลละ นะหรือว่าคุณไป เอาอาหารมาที่เขายังไม่ได้ให้เอามากิน อันนี้ก็ผิดศีลละ เพราะฉะนั้นมันก็จึงอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ด้วยศีล สิ่งที่สำคัญคือกิเลสกามที่อยู่ในใจของเราต่างหากที่เราต้องจัดการกับมัน ในวิธีการจัดการกับกิเลสกามเนี่ยมันมีได้หลายวิธี แต่พระพุทธเจ้าพูดถึงทั้งหมดหกวิธี แต่คือบางทีเราละกิเลสด้วยการเสพก็ได้ นะเออบางทีเสพแล้วก็ละกิเลสได้นะ แต่ตรงนี้พระพุทธเจ้าเคยบอกเอาไว้ นะข้าพเจ้าก็ได้เคยพูดเอาไว้ในรายการช่วงวันจันทร์ในช่วงของปริยัติที่ไม่เป็นงูพิษเหมือนกัน แต่ว่าการละกิเลสด้วยการสังวรก็มีนั่นคือการควบคุมอินทรีย์การสำรวมอินทรีย์นี่วิธีที่หนึ่ง แต่วิธีที่สองคือละกิเลสด้วยการเสพ นะเช่นว่าเราพิจารณาปัจจัยสี่แล้วจึงเสพ นะก่อนที่เราจะเสพนะถ้าเรามีอาหารดีๆมาอาหารที่เราชอบมาอาหารที่ถูกท่ากับเรามานะเราเสพได้ ถ้าเผื่อเราเสพแล้วพิจารณา นะพิจารณาแล้วจึงเสพ นะพิจารณาแล้วจึงฉันพิจารณาแล้วจึงนุ่งห่มพิจารณาแล้วจึงกินกินยาหยวกยาพิจารณาแล้วจึงเข้าที่อยู่อาศัยอย่างนี้ นะเป็นการพิจารณาก่อนจึงเสพ นะจิตก็จะไม่ลุ่มหลงไปตามสิ่งยั่วยวนนั้น แต่สิ่งยั่วยวนนั้นอาจจะเป็นละเอียดก็ได้ของประณีตก็ได้อาจจะเป็นของหยาบๆก็ได้ได้ทั้งนั้นแต่ของละเอียดประณีตเช่นโอ้โหวิหารใหญ่โต เอ่อเครื่องที่อยู่อาศัยเลิศหรูอลังการเฟอร์นิเจอร์ดีๆอันนี้เป็นวัตถุกามที่เป็นละเอียด เป็นของประณีต หรือว่าถ้าเราอยู่ป่า นะตามกุฏิหญ้าธรรมดา นะไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรมากไฟฟ้าก็ไม่มีอันนี้ก็เป็นวัตถุกามได้ นะเป็นกามคุณได้ที่เป็นของหยาบๆได้ นะถ้าแต่ไม่ว่าเราจะเสพของที่ละเอียดประณีตหรือของที่หยาบนะไม่ประณีตเนี่ย เราถ้าเราพิจารณาก่อน แล้วด้วยการเสพอย่างนี้อันนี้ชื่อว่าคุณละกิเลสได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าสถานที่อยู่ของเราการบรรลุธรรมอยู่ในจิตเท่านั้นเอง ไม่งั้นบางทีเราจะไปคิดหรอว่าแหมพระอยู่ในเมืองนะฉันเช้าฉันเพลนะมีจีวรดีๆผ้าไหมอย่างดีเอาแล้วจะบรรลุธรรมไม่ได้มันไม่เกี่ยวมันไม่แน่ตรงนี้มันอยู่ที่ใจ หรือบางทีเราเห็นครูบาอาจารย์อย่างเงี้ย นะท่านปฏิบัติมาอย่างเต็มที่เลยสุดท้ายท่าน รู้ธรรมเห็นธรรมละ ท่านอาจจะมีความเป็นอยู่สบายอันนี้ก็สามารถทำได้ นะพระพุทธเจ้ายังเปรียบเทียบกับลูกศรนะ นะลูกศรที่มันยังไม่ตรงเนี่ยเขาต้องไปลนไฟชุบน้ำแล้วก็มาดัดลนไฟชุบน้ำดัดแต่ถ้ามันตรงแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องลนไฟไม่จำเป็นจะต้องชุบน้ำไม่จำเป็นจะต้องดัดอีกแต่เพราะว่าจุดประสงค์นั้นมันได้สำเร็จไปแล้ว แต่เราเห็นครูบาอาจารย์ที่เคยลำบากมาทำความเพียรต่างๆแต่พอท่านเป็นครูบาอาจารย์ท่านมีอยู่สบายอยู่ห้องแอร์บ้าง มีที่อยู่งามๆบ้างอันนี้ก็เป็นไปได้แต่เพราะในใจเนี่ยไม่มีกิเลสกามละ แต่บางทีอาหารเนี่ยท่านผู้ฟัง อย่างพระฉันอาหารเนี่ย อาหารที่ถูกธาตุมันก็มีอาหารที่ไม่ถูกธาตุก็มี แต่อย่างถ้าตัวข้าพเจ้าเองเนี่ยมาอยู่ภาคอีสาน นะเราก็ไม่ค่อยเคยชินกับข้าวเหนียวหรือว่าพวกลาบที่มันเผ็ดๆมากๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นอาหารที่ไม่ถูกธาตุของเรา แต่วันไหนเรามาเราก็ต้องพิจารณาก่อนที่เราจะรับประทาน หรือบางทีมีอาหารที่ถูกธาตุของเรามาแต่เป็นอาหารที่เราเคยกินแล้วมันอร่อย นะอร่อยเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่าเราลุ่มหลงนะ อร่อยเนี่ยเป็นอาการที่บอกถึงการที่อาหารนั้นมันถูกธาตุกับเรา แต่ถ้าเราพิจารณาแล้วจึงฉันพิจารณาแล้วจึงรับประทานในปริมาณที่พอควร นะไม่ทำให้เวทนาเก่าไม่ทำให้เวทนาใหม่เกิดขึ้นแล้วก็พอที่ทำเวทนาเก่าให้ดับไปได้แค่นั้นเอง นะก็ถือว่าสามารถรับประทานได้กิเลสลอกออกไปละ ในวิธีที่สาม นะก็คือการที่ ละกิเลสด้วยการอดกลั้น นะอดทนต่อเวทนากล้าแข็งเจ็บแสบเผ็ดร้อน อดทนต่อการได้ปัจจัยสี่ที่มันไม่ละเอียดที่เราไม่เคยได้มาที่เราไม่ชอบเราอดทนอยู่งี้ อดทนต่อความหนาวความร้อน อดทนต่อการถูกด่าถูกว่าพวกนี้กิเลสละได้หมดเลยจะเป็นการละกิเลสได้ อีกอันหนึ่งก็คือการละกิเลสได้ด้วยการงดเว้น นะงดเว้นไปที่ที่มันเป็นอันตรายงดเว้นในที่ที่ไม่ควรไป นะพวกนี้ก็สามารถที่จะละกิเลสได้ อีกอย่างหนึ่งคือการละกิเลสได้ด้วยการบรรเทา แต่บรรเทานี้ก็คือหมายถึงว่าการละเอาความคิดทางกามพยาบาทเบียดเบียนออกไปจากใจ นะและสุดท้ายวิธีการละกิเลสด้วยการภาวนาก็มีด้วยการพัฒนา นะเช่นเราเจริญโพชฌงค์ เจริญสติปัฏฐานเจริญอานาปานสติ นะพวกนี้จะเป็นตัวที่ ละกิเลสได้ นะเพราะฉะนั้นกิเลสกามกิเลสที่อยู่ในใจเนี่ย มันละได้ด้วยหกวิธีอย่างที่ว่า นะด้วยการที่ เสพก็ได้พิจารณาเรื่องเสพ นะหรือการ สำรวมอินทรีย์ นะสามละด้วยการอดกลั้น ละได้ด้วยการงดเว้นนะก็หมายความว่าเว้นจากการที่ไปในที่ที่เป็นอโคจรนะเว้นซะไม่ไปซะไม่ไปกิเลสก็ไม่เกิด นะอันที่ห้าก็คือละได้ด้วยการบรรเทานะบรรเทาในที่นี้คือเอาความคิดทางการพยาบาทเบียดเบียนออกไปจากจิตซะ และอันที่หกก็คือละได้ด้วยการภาวนา เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะพัฒนาจิต นะสมมติเรานั่งสมาธิเจริญภาวนาอันนี้คือข้อที่หกละ นะที่จะละ กามกิเลสในใจของเราได้ เพราะว่ากามกิเลสตรงเนี้ยมันเกิดจากกามคุณทั้งห้าที่เป็นอดีตซะส่วนใหญ่ น้อยนักที่จะอยู่ในปัจจุบันหรือในอนาคต อย่างบางคนเขาจะมีคนพูดว่าเออมีโยมพูดว่าวันนี้จะเอาอันนั้นอันนี้มาถวาย เราคิดไปก่อนละ นะว่าโอ้โหเราจะได้กินอันนั้นอันนี้หรือเราจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มันน้อยนักที่จะเป็นอย่างนั้น นะส่วนใหญ่เราจะไหลไปตามกามคุณทั้งห้าที่เป็นอดีตซะมากกว่า อันนี้พุทธวจนะได้ตรัสไว้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นสรุปจึงขอสรุปในที่นี้ในเกี่ยวกับเรื่องของ วัตถุกามกิเลสกาม กามคุณกับกามเนี่ย ว่า ถ้าบอกว่าคนที่ยังไม่ได้ฝึกจิต นะคุณควรจะหลีกออกจากวัตถุกามซะก่อน นะในขณะที่ ถ้าเผื่อเรากำลังฝึกจิตอยู่ นะการที่จะบริโภคสิ่งใดรับสิ่งใด นะก็มีวิธีการละกิเลสอย่างนี้ นะอานาปานสติเนี่ยจะอยู่ใน ขั้นตอนที่ละกิเลสได้ด้วยการภาวนา แต่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเรามีสติอยู่ นะผู้ที่มีสติอยู่เนี่ย รู้จักประมาณในโภชนะที่ได้มานะแล้วก็เสพของที่ ควรเสพด้วยการพิจารณาอันนั้นกิเลสจะละไปได้นะเพราะว่าสตินั่นเอง ทำไมสติถึงทำให้กิเลสมันออกไปได้ นะเพราะว่าใจของเราเนี่ยไม่ลุ่มหลงเพลิดเพลินกำหนัดมัวเมาในสิ่งที่เราใช้ในสิ่งที่เราบริโภค ในเมื่อเป็นดังนี้ ใจมันก็ไม่มีกิเลสเกิดขึ้น มีกิเลสเกิดขึ้นก็ละซะ นะแค่นั้นเองนะเพราะด้วยสติที่เรามี เพราะในเรื่องของ วัตถุกามกิเลสกาม เราได้พูดไปแล้วนะแยกเห็นถึงความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เกิดภายนอกนะคือวัตถุกามพวกกามคุณพวกนี้ นะสิ่งที่เกิดภายในนะคือกิเลสกามกับกามนะเกิดภายใน วัตถุกามนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นของละเอียดประณีตเท่านั้นแต่ยังเป็นของที่ธรรมดาธรรมดาไม่ได้ละเอียดประณีตเป็นของหยาบๆเป็นของที่เหมือนกับไม่มีคุณค่าก็สามารถทำให้เกิดกามได้เหมือนกัน วิธีการที่จะละกิเลส นะก็คืออย่างที่คุยไปแล้วนะมีหกอย่าง นะละกิเลสด้วยการสังวรก็มีละกิเลสด้วยการเสพก็มีละกิเลสด้วยการอดกลั้นก็มีละกิเลสด้วยการงดเว้นละกิเลสด้วยการบรรเทาละกิเลสด้วยการภาวนาได้ทั้งนั้นหกอย่าง นะ แล้วก็ การที่เราใช้ของ สิ่งของที่ได้มาเนี่ยถ้าเรามีบุญนะเราเคยทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เนี่ยสิ่งที่ได้มาก็จะเป็นของที่ละเอียดประณีตโดยส่วนมาก แล้วก็สามารถเสพได้นะถ้าเรามีการป้องกันจิตด้วยกระบวนการหกอย่างอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ เรื่องของกิเลสกามนี้นะก็เป็นเรื่องที่ละเอียด นะเนื่องจากว่ามันอยู่ในใจของเรา เวลาที่กิเลสเกิดในจิตแล้วเราจะสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเรายังไม่ได้มันเนี่ยมันยังไม่ได้ของที่เราต้องการเราก็จะ หิวเราก็จะโหยเราก็จะอยากจะได้เราก็จะมีความอยากลุ่มหลงแต่ตรงนี้คือชื่อว่าคุณถูกกิเลสครอบงำละ หรือถ้าคุณไม่ได้ นะอยากได้แล้วไม่ได้คุณมีความไม่พอใจมีความรุ่มร้อนเร่าร้อนอันนี้ก็กิเลสเกิดละ หรือว่าคุณได้มาแล้วคุณไม่เห็นโทษของมันนะไม่รู้จักพิจารณาแล้วจึงใช้ อันนี้ก็คือชื่อว่าคุณหลงละ นะมึนละมืดละ เพราะฉะนั้นกิเลสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย วัตถุกามอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้แค่ทำให้เราหิวอย่างเดียว นะมันไม่ได้ทำให้จิตเราหิวอย่างเดียวมันทำให้จิตเราร้อนก็มีทำให้จิตเรามืดก็มีเพราะฉะนั้นกิเลสที่มันจะเกิดขึ้นมันพลิกผันไปได้ทุกรูปแบบ แล้วเราต้องรู้ให้ได้ แล้วเราจะรู้ได้ก็คือสตินั่นเองและสติจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเราจะรู้ได้หรือไม่ เอาล่ะในเรื่องของวัตถุกามกิเลสกาม แล้วก็แง่มุมในการละของมัน นะจะใช้กระบวนการวิธีการใดๆก็ได้คุยให้ฟังแล้ว นะระวังตรงที่ว่า จิตใจของเราเนี่ยจะไหลไปตามกามคุณห้าที่เป็นอดีตเท่านั้น นะส่วนใหญ่น้อยนักที่จะเป็นอนาคตกับปัจจุบันแต่เพราะฉะนั้นวันระวังจิตของเราให้ดี นะให้มีการบรรเทากิเลสด้วยการภาวนาด้วยการละด้วยการสังวรพวกนี้ นะเป็นหลักแต่ก็จะทำให้จิตของเรานั้น สบายได้ ส่วนสิ่งใดๆที่มันจะเกิดขึ้นเป็นของละเอียดอ่อนประณีตนะที่เกิดมาทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเสพก็ได้นะถ้าเราพิจารณาแล้วอย่างดี ในวันนี้รายการธรรมะรับอรุณของเราได้พูดถึง ช่วงของพุทธประวัติ ที่โพธิสัตว์นะตอนนั้นยังไม่ตรัสรู้พยายามที่จะละวัตถุกามและกิเลสกาม ยังมีเรื่องราวที่ได้อธิบายไปเมื่อวานนี้เหมือนกัน นะเกี่ยวกับเรื่องของการภาวนา นะว่าหลังจากที่พระเจ้า รับประทานอาหารแล้ว นะมีการกำหนดจิตอย่างไรเพื่อที่จะให้ ถึงการตรัสรู้ธรรมได้อันนี้ก็มีรายละเอียดที่มากเหมือนกันในคิดว่าจะมาคุยในวันจันทร์เกี่ยวกับเรื่องหมวดธรรมตรงนี้ เราจะมาพูดเรื่องของอิติปิต่อกันในสัปดาห์หน้า ถ้าท่านฟังมีคำถาม ข้อเสนอแนะหรือสิ่งใดๆต้องการจะติดต่อกับทางรายการ เราก็สามารถส่งมาได้ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ หรือว่าเขียนมาที่ วัดป่าดอนหายโศกก็ได้เลขที่หนึ่งหมู่แปดตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี หรือว่า จะไปที่เว็บไซต์ก็ได้ที่หน้า pure dhamma dot com p u r e d h a m m a dot com ในวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์